สวัสดีครับคุณผู้ชมครับมื้อนี้ผมอยู่ในเมืองศรีสะเกษนะครับ พาทุกท่านนะครับ มาชิมข้าวราดแกงแซ่บอีสานเจ้าเก่านะครับคุณผู้ชมครับ ซึ่งร้านของแซ่บอีสาณนะครับ จะตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ตรงนั้นก็คือสะพานข้ามทางรถไฟนะครับ อยู่ใกล้ๆกับแยกพืชสวนนั่นเองนะครับ แล้วก็ร้านแซ่บอีสาณก็จะอยู่แถวๆนั่นแหละครับแถวๆใต้สะพานบริเวณนั้นนะครับ พี่เขาย้ายออกมาขายบริเวณนี้นะครับ อยู่ตรง ใกล้ๆกับ สะพานข้ามทางรถไฟเมืองศรีสะเกษนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นแยกพืชสวนนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวไปดูกันว่ามีเมนูอะไรบ้างนะครับสวัสดีครับคุณป้า มีเมนูมากมายหลากหลายอย่างให้ชิมเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ อ่ะมีพะแนงอันนั้นพะแนงอะไรครับนั่นน่ะ พะแนงหมูตัวนี้เป็นหยังครับตัวนี้
ผัดเผ็ดคอหมู
ผัดเผ็ดคอหมู แล้วก็ตัวนี้ปลาดุกเนาะอ้าวถ้าราดหนึ่งอย่างนี้กี่อย่างครับคุณป้า
อย่าง35
แล้วสองอย่างนะครับ
สองอย่าง40
เอาสองอย่างเอาปลาดุกกับเอาไอ้คอหมูนี่นะครับนะราดข้าวกินนี่แหละ นั่งกินตรงนี้ได้เนาะ เอาละครับพี่น้องครับนี่ครับเขาที่เพิ่นมีนะครับ พี่น้อง มีมากมายหลายอย่างเลยร้านแซ่บอีสาณนี่เป็นร้านดังของเมืองศรีสะเกษเลยนะครับ สมัยก่อนนะครับ สมัยที่ยังไม่ได้สร้างทางข้ามรถไฟตรงนี้นะครับ เมื่อก่อนนี้จะขายดีมากๆนะครับ คุณผู้ชมครับร้านแซ่บอีสาณนะครับ ผมก็เคยมานั่งทานนะครับ ซึ่งเป็นอาหารพื้นเมืองทางศรีสะเกษนี่อร่อยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ออกมาข้างนอกนะครับ มาอยู่ตรงนี้ครับอยู่ใกล้ๆกับแยกพืชสวนนะครับ แยกพืชสวนอยู่ตรงนั้นอ้าวเดี๋ยวเราไปชิมกันเลยนะครับ คุณผู้ชมครับว่าจะเป็นยังไงบ้างนะครับ นี่นะครับ คุณผู้ชมออกมาขายข้างนอกนานหรือยังครับ คุณป้า ออกมาขายตรงนี้นานหรือยังครับ
ยังไม่ถึงเดือน
อ๋อยังไม่ถึงเดือนเนาะอ๋อเพิ่งออกมานะครับ
ก็เดือนแล้ว
อ๋อครับครับ หรือที่ร้านก็ยังเปิดเหมือนเดิมเนาะ นี่แหละครับสั่งสองอย่างนะครับ เป็นผัดคอหมูกับผัดเผ็ดปลาดุกนะครับ คุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะมาชิมดูนะครับ คุณผู้ชมครับ เอาละครับพี่น้องครับ ผมก็สิมาลองซีมมั้งนะครับข้าวแกงร้านแซ่บอีสาณนะครับ คุณผู้ชม อ่ะอันดับแรกเนี่ยผมก็ ลองมึงเลยไอ้ผัดเผ็ดปลาดุกนะครับ ก็ ถือว่ารสชาติ ใช้ได้นะครับคุณผู้ชมครับยังอร่อยอยู่เหมือนเดิมนะครับ ผัดเผ็ดข้อหมูนี่อร่อยครับคุณผู้ชม สรุปว่าก็สุดยอดนะครับ โอเคนะครับ อร่อย คุณผู้ชมท่านใดอยากจะมาลองทานข้าวแกงร้านแซ่บอีสาณศรีสะเกษเราก็มาได้เลยนะครับ อยู่แยกพืชสวนนะครับ เลยร้านเก่าออกมานิดเดียวนะครับ ถ้ามาจากแยกมอรามนะครับ ก็ลงสะพานมาปุ๊บเนี่ยต้องเข้าซ้ายเลยนะครับ แต่จริงๆเขาห้ามเข้านะครับ ตามกฎหมายตามกฎจราจรแล้วเพราะว่าเป็นเส้นที่ห้ามเปลี่ยนเลนนะครับ แต่ก็คงไม่เป็นไรนะครับ ถ้ารถไม่เยอะก็ค่อยๆมา ลงสะพานปุ๊บนะครับ ก็ดูดีๆ แล้วก็ชิดซ้ายได้เลยก็เห็นร้านเลยนะครับ ถ้ามาจากทางมอราม ถ้ามาจากทางแยกพืชสวนนะครับ ก็ถ้ามาจากในเมืองศรีสะเกษก็เลี้ยวซ้ายตรงแยกพืชสวนแล้วไปยูเทิร์นใต้สะพานข้ามทางรถไฟมาก็จะถึงร้านนะครับ เอาละครับคุณผู้ชมลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ